สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอการเพาะต้นพยุงจากเมล็ดนะครับ ได้เมล็ดมาแล้วนำเมล็ดแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสามวันนะครับ หลังจากนั้นนำเมล็ดที่แช่น้ำมาห่อผ้าด้วยความชื้นนะครับ สังเกตดูว่าเมล็ดไหนงอก ก็นำเมล็ดที่งอกลงดินนะครับ เมล็ดชุดนี้ได้มาจากคุณหลานดาเนียนนะครับ ผู้พิทักษ์ป่าแห่งกรมป่าไม้ที่ได้ส่งเมล็ดมาให้ทดลองเพาะในครั้งนี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเมล็ดชุดนี้จะงอกหรือไม่ ขอให้ทุกคนที่ติดตามนะครับ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกคนนะจ๊ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบพระคุณครับ